เคยสงสัยกันไหม จุดดำเล็กๆบนผักกาดขาวที่เราซื้อมา กินได้หรือเปล่า หลายคนคงเคยเจอคำถามนี้ มันคือสัญญาณอันตรายหรือแค่เรื่องธรรมชาติ มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดดำบนผักกาดขาว เรื่องเล็กๆที่หลายคนมองข้าม โดยทั่วไปแล้วจุดดำบนผักกาดขาวเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น โรคจุดดำ หรือแม้แต่ปัจจัยทางสรีรวิทยาของตัวผักกาดเอง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว ถ้ามีจุดดำไม่มาก และไม่ได้ลุกลามจนน่ากลัวก็ยังสามารถนำมากินได้ค่ะเพราะจุดดำเหล่านี้ไม่ได้สร้างสารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจพลาดแม้จะบอกว่ากินได้แต่ก็มีข้อควรระวังที่เราต้องใส่ใจ ปริมาณต้องพอเหมาะ ถ้าผักกาดขาวของคุณมีจุดดำเยอะมากๆ แถมยังเริ่มมีอาการเน่าเปื่อยอันนี้ไม่แนะนำให้กินนะคะ เพราะอาจมีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราที่ไม่ดีต่อสุขภาพ จัดการกับใบที่มีปัญหา ถ้ามีแค่บางใบที่มีจุดดำเราสามารถตัดส่วนนั้นทิ้งแล้วนำส่วนที่เหลือมาปรุงอาหารได้ค่ะ ล้างให้สะอาด ไม่ว่าจะเจอกับจุดดำหรือไม่ก็ตามการล้างผักกาดขาวให้สะอาดก่อนนำไปทำอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและสารปนเปื้อนต่างๆ แล้วเราจะป้องกันไม่ให้เกิดจุดดำบนผักกาดขาวได้อย่างไร เลือกผักกาดขาวที่มีคุณภาพ เลือกซื้อผักกาดขาวจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเลือกต้นที่ดูแข็งแรงไม่มีร่องรอยของโรค การปลูกก็สำคัญ ถ้าปลูกเองต้องดูแลให้ต้นผักกาดขาวได้รับแสงแดดและสารอาหารอย่างเพียงพอ ปุ๋ยต้องสมดุล ระวังอย่าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไปโดยเฉพาะในสภาพอากาศที่ชื้น กำจัดศัตรูพืช หมั่นตรวจสอบ และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่อาจทำลายผักกาดขาว เก็บเกี่ยวให้ถูกเวลา เก็บเกี่ยวผักกาดขาวเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมไม่ปล่อยทิ้งไว้นานเกินไป สรุปง่ายๆเพื่อความปลอดภัย จุดดำบนผักกาดขาวไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไปค่ะแต่เพื่อความสบายใจ และสุขภาพที่ดีเลือกผักกาดขาวที่สดใหม่ ไม่มีจุดดำเยอะเกินไปและอย่าลืมล้างให้สะอาดก่อนนำมาปรุงอาหารนะคะ ถ้าไม่แน่ใจจริงๆ ปรึกษาผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญด้านผักก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ แล้วคุณล่ะเคยเจอปัญหาจุดดำบนผักกาดขาวแบบไหนบ้าง มีวิธีจัดการอย่างไร มาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยค่ะ หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ